เลยแหละแน่อ่า กลุ่มที่สี่เสียงดังฟังชัดนะ เดี๋ยวไม่ได้ยินนะ กลุ่มที่สี่ชื่อกลุ่มว่าอะไรคะ Rabbit ขอท่าหน่อย กลุ่ม Rabbit หนึ่งสองสาม Rabbit <laughs> กลุ่ม Rabbit โอเคตบมือให้กลุ่มที่สี่หน่อยเร็วกลุ่ม Rabbit ต่อไป อ่า กลุ่มที่สองกลุ่มที่สองกลุ่มที่สอง อ่ะกลุ่มที่สองลุกกลุ่มที่สองเอาเลย
โอ้ตะกี้เขาไม่เล่นตลกเลยจะบอก
กลุ่มที่สองเลยค่ะ กลุ่มที่สองเลยค่ะ
เลยจะบอกมัน
อ่ะกลุ่มสามรีบปรึกษากันเร็วรีบปรึกษากันจะเอากลุ่มชื่อกลุ่มอะไร อ่า กลุ่มที่สองชื่อกลุ่มว่าอะไรคะ ชื่ออะไรนะ ชื่อดาวแล้วท่ากลุ่มที่สองคือท่าอะไรลูกดาว อ๋อกลุ่มดาวโอเครวมประดังดาวอ่ากลุ่มนี้คือกลุ่มดาวนะคะอ่ากลุ่มดาวกลุ่มดาวตบมือให้กลุ่มดาวหน่อยมาเลย อ่าต่อไป กลุ่มที่ห้ากลุ่มที่ห้าเร็ว เรามีกลุ่ม Rabbit กระต่ายกลุ่มดาวต่อมากลุ่มที่ห้าเขาจะชื่อกลุ่มว่าอะไรอ่ะกลุ่มที่ห้าชื่อกลุ่มว่า อีกรอบ แมวเหมียวยอดคิดติดหนังสืออ่ะขอท่าแมวเหมียวหน่อยสิ <laughs> เหมียว ยอดไหมยอดไหมยอดอ่ะตบมือให้กลุ่มห้าหน่อย เยี่ยมมากกลุ่มห้าเยี่ยมมาก อ่ะ กลุ่มหนึ่งเชิญค่ะ กลุ่มสามได้ยังลูก ได้ยัง สามอะไรอ่ะ สามได้ยัง ยังเหรอ อ่า กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งมีชื่อกลุ่มว่าอะไรคะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง คอยดูนะแล้วท่าสวิมก็จะเป็นยังไงอ่ะขอท่าสวิมหน่อย โอ้โห สวิมจริงๆเลยอ๋อ อ่ะตบมือให้กับกลุ่มหนึ่งกลุ่มสวิม กลุ่มกลุ่มสามได้ยังเอ่ย กลุ่มสามได้ยัง กลุ่มสามได้ยังลูก